สวัสดีครับ วันนี้ลีวายจะมาสาธิตวิธีการประกอบเครื่องตัดหญ้ายี่ห้อ Hyundai นะครับ HD HLM 1100F ครับ มันง่ายมากเลยนะครับ เพียงแค่มีไขควงอันเดียวก็ทำได้แล้ว ไปดูกันเลย เป็นไงครับ ง่ายไหมครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปตัดหญ้ากัน หญ้าบ้านลีวายนะครับ ขึ้นเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่ารถตัดหญ้าไฟฟ้าของ Hyundai รุ่นนี้นะครับ ยังเอาอยู่ครับ ไปดูกันเลย เกือบลืมเลย เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ ไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะครับ กดที่ปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ กดค้างเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ดันอันนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมา ไปเลย เป็นไงบ้างครับทุกคน ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
Wow.
จากที่บ้านเป็นสนามรกๆนะครับ ตอนนี้ได้เปลี่ยนกลายเป็นสนามเวมบลีย์แล้วครับ เพราะว่า Hyundai HD HLM 1100F สามารถปรับระดับล้อได้ จึงสามารถทำลวดลายที่สนามหญ้าได้ ซื้อเครื่องตัดหญ้าครั้งต่อไป ห้ามลืมเลยนะครับ ซื้อ Hyundai HD HLM 1100F นะครับสำหรับวันนี้ขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ